ระบบภายในของคุณผู้หญิงเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ผมจะเล่าให้ฟังครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซีสต์รังไข่เกิดขึ้นมาได้อย่างไร อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะครับ ในท้ายคลิปผมก็จะบอกเทคนิคว่าถ้าเรามีอาการปวดหน่วงถ่วง เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรแบบง่ายๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีไขมันเรามีภาวะไขมันเลือดสูงเป็นเวลานานติดต่อกัน และมีภาวะเลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกันนะฮะ สองภาวะนี้นะครับมันจะส่งผลทำให้ภูมิในร่างกายของเรานั้น ทำงานผิดเพี้ยนภูมิของเราปกติมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกายของเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ มีเรามีภาวะไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกัน มันจะส่งผลให้ภูมิของเรากลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของของเราเองนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ภูมิในร่างกายของเราทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อ เราจะปวดเมื่อยตัว ในภาวะนี้ผมจะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์ถ้าทำลายที่ผิวหนังและระบบอวัยวะภายในของเรา ผมเองก็จะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรามีแนวโน้มที่เป็นโรคพุ่มพวงนะครับ ผลตามมาคือมันจะเกิดผื่นคันทั่วร่างกายของเราทำให้ใบหน้าของเราเกิดฝ้าขึ้นมา เพราะผิวหน้าผิวใบหน้าของเราจะเกิดการอักเสบ แล้วก็เกิดเป็นปื้นขึ้นมา เรียกว่าปีกผีเสื้อ ผมก็อาจจะร่วงด้วย หรือเกิดอวัยวะภายในนะครับสองภาวะนี้นะครับ ภาวะที่ภูมิในร่างกายของเราทำทำลายเนื้อเยื่อได้อวัยวะของเราเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเกิดการอักเสบภายในเรื้อรังขึ้นมา สิ่งที่ตามมาก็คือนะครับ เราจะมีการปากแห้งคอแห้งน้ำลายเหนียวนะครับ ดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยพริกขิงข่าตะไคร้ทานไม่ได้ มีผมร่วงนะครับ มี ปัสสาวะบ่อยๆนะครับพอเราต้องดื่มน้ำเข้าไปดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกร่างกายของเรามีการอักเสบภายใน แล้วมันเกิดเนื้องอกขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ เนื้องอกที่ตัวตัวมดลูกของเราที่รังไข่แม้ทั้งที่พังผืดใน ตัวมดลูกของเราเนี่ยพวกมดลูกของเราก็เพราะว่าอะไรนะครับ ร่างกายของเราเมื่อไหร่จุดไหนก็ตามที่มีภาวะการอักเสบนะฮะร่างกายของเรานั้นก็จะฟอร์มตัวไขมันก้อนเล็กขึ้นมาที่เรียกว่า rheumatoid node นะครับ rheumatoid node ก็คือร่างกายของเราสะสมของไขมันก้อนเล็กขึ้นมานะครับถ้าเกิดที่รังไข่ก็เป็นซิสต์รังไข่ขึ้นมาเป็นเนื้องอกที่รังไข่เราเรียกว่าซิสต์รังไข่ เป็นเนื้องอกเป็นจุดไขมันที่ ก้อนในมดลูกของเราเราก็เรียกว่าเป็นเนื้องอกที่มดลูกนะครับที่ หรือบางทีนะครับกลายเป็นพังไขมันเหล่านี้กลายเป็นลักษณะของพังผืดแทรกตามตัว มดลูกของเรา ก็ทำให้เรามดลูกโตมดลูกอักเสบขึ้นมา โตมากเข้ามันก็หย่อนลงมานะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของระบบภายในของเรานั่นเองนะครับ นอกจากภาวะไขมันสูงและจาง แล้วเป็นเวลาติดต่อกันแล้วที่ทำให้เกิดภาวะร่างกายของเราเสียสมดุลแบบนี้นะครับ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจัยเร่งนะครับ ปัจจัยเร่งสำคัญก็คือในเรื่องของอาหารแสลงนะครับ อาหารแสลงก็เป็นกฎธรรมชาติที่ Mor-A แพทย์แผนไทยไม่ได้คนกำหนดขึ้นมานะครับ แต่เราทานเข้าไปแล้วเราไม่ทราบมันก็เร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่าอาหารแสลงมันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลย แต่สิ่งที่พวกเราสามารถทานเข้าไปได้เลย แล้วไม่เกิดการอักเสบนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาอยู่ อย่างเช่นการปวดหน่วงท้องน้อย เวลาที่ประจำเดือนมาปวดตลอดเวลาปวดอย่างทรมาน บางท่านมีการตกเลือด ปวดหลังปวดเอวสารพัดเลย คุณหมอจะทำอย่างไรนะครับ สิ่งที่ ทุกท่านทำได้เลยนะครับ ก็คือเราปรับอาหารการกินนะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดในเรื่องของระบบภายในของคุณผู้หญิงนะครับ ไขมันสูงและจางก็มาจากการกินของเรา แต่ทำยังไงนะครับที่ เราจะหยุดการอักเสบภายในเรื้อรังของเราได้ ไม่ให้ปวดหน่วงถ่วงตลอดเวลาก็คือ จำเฉพาะอันไหนที่กินได้ก็พอ สิ่งที่พวกเรากินได้เลยนะครับ ก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิม นะครับ หมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวนะครับ อันนี้เราทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผักล่ะคุณหมอ ผักที่ทานได้คือผักกาดขาว ผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับ ผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับ ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลือง ส่วนผลไม้ที่เราทานได้ก็คือแอปเปิลกับฝรั่งนะครับ ส่วนข้าวเราคุณหมอ